ข้างหน้าเลยอะ เบอร์สามอยู่ข้างหน้าเบอร์สาม
นั่นแน่ ไหนเอ่ย
มีตัวไกลๆด้วย ล้มล้มล้ม
สวย
เหลือตัวไกลๆเหลือตัวหินตรงนั้นหิน
เฮ้ยปาระเบิดโอ้
ตรงที่ปักเลย
ยระเบิดแม่นด้วย
วะระเบิด
โคตรแม่น ระเบิดโคตรแม่น
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป พี่เดียระวังนะ เฮ้ย ภูเขาอะไรวะเนี่ย
โอ้ระเบิดโคตรแม่น
ในบอส พี่เดียได้ไหมอะ
<laughs> เฮ้ย หมดแล้ว
โอเค
สุดยอด โอ้ยเต็มเลยเต็มเลย
วิวิ
เต็มเลย เมืองนี้ เมืองนี้ มีซ้ายขวา มีซ้ายขวา
มันอะไรสีฟ้าเมื่อกี้อะ อุ้ย ไฟเราเหรอ
โอ้โห
ลงไปแล้ว
ไม่โดน
อุ้ย
ช่วยด้วย เอเลนเยเกอร์
ล้ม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 อุ้ยล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่งชุบเลยชุบเลยล้มตัวหนึ่งชุบชุบได้ชุบได้ล้มตัวหนึ่ง
เอเลนเยเกอร์ เอเลนเยเกอร์
มันชุบมันล้มตัวหนึ่งมันล้มตัวหนึ่งเฮ้ย พี่เดียมันอยู่ตรงนั้นเลยอะ มันล้มตัวหนึ่งน่าจะชุบเหมือนกัน
โอ้ยผมเลือดจะหน้ามืดแล้ว จะหน้ามืดแล้ว จะหน้ามืดแล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวช่วยชุบเดี๋ยวช่วยชุบเดี๋ยวช่วยชุบ
กดเลย กดเลย โอ้ยสวยสวย
เอ้าไม่ติด ไม่ติด สบายไประวังนะระวังนะ
โอ้เกือบหน้ามืด
มันน่าจะชุบอยู่
เอา
เงียบไว้เอ้า
เอา โอ้โห
พี่เดีย
เรียบร้อยคอนเทนต์
มันชุบไม่ติดเหรอ ถ้าจะชุบไม่ติดอ่ะอุ้ยมาแล้วอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คอนเทนต์ คอนเทนต์ชุบไม่เสร็จ
เฮ้ยมันตีนะ มันจะมาไม่มา เดี๋ยวเงียบไว้เงียบไว้ก่อนเงียบไว้ก่อน
บนหัวหรือเปล่า
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันวาร์ป เฮ้ย ตึงเกิน เฮ้ย เฮ้ย โดนหัวแล้ว โดนหัวแล้ว สวย โห
เอ้าทำไมไม่ได้อ่ะ
เอ้ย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 
โอ้ยป้อมโอ้ยทำไมยิงแรงจังอ่ะ เก็บของก่อนได้นะอุ้ยมันอยู่มันอยู่
โอ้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 เอ็นเอ็นเอ็น
อยู่ตัวท้ายตัวท้าย
มุมบ้าน มุมบ้าน แป๊บนึงผมไม่พร้อม ผมไม่พร้อมอย่างยิ่ง
เห็นแล้วเห็นมันแล้วเห็นมันแล้ว อุ้ยมันยิงเราได้ไงอ่ะมันอยู่หลังเสาเราอะ
เฮ้ยเฮ้ยเก็บดิ เก็บเร็วๆดิ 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 จะตายก็ตอนนี้แหละ จะตายก็ตอนนี้แหละ
อุ้ย ล้มล้มเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
โอ้ย ไหนวะ ไหนวะ
โอ้ยป้อมยิงจังอ่ะ เฮ้ยป้อมจริงแหละเฮ้ยอยู่นี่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  อยู่หน้าหนู
ตามแล้วตามแล้วตามแล้ว
โอ้ยมันเอาไงอ่ะ
ตามอยู่ตามอยู่
นี่ เจ็บมากเจ็บมากเออ
เออหมด
ดิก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 
เออ
ประเด็นดึงเวอร์
บินแล้วมันบินแล้วบินแล้ว
นั่นไงนั่นไง บินบินครับ อยากให้ล้มว่ะ วิ
มาเข้าเมืองดีกว่าเข้าเมืองดีกว่า
เข้าเมืองเลยนี่มันแอบยิงมันแอบยิง
โว้ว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 
บนเขาช่วยยิง
ตามเบอร์หนึ่งทุกที่เอ้ยมันชุบ
บ้านอุ้ยชุบ ชุบ
มาเลย
เฮ้ยเฮ้ยสีขาวขึ้น หวยที่นี้หมด
สุด
เหลือตีนั้นเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันไฟมันไฟ มันไฟแม่นด้วยนะประเด็นอะ
ผมตามเบอร์สองทุกที่
ตามเลยตามเลยตามเลย
ไหนเอ่ย
อุ้ยสองฝั่งอุ้ย จะเนาะกูเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนหัวไปทีนึง
อุ้ยโดนตรงไหนอะ อุ้ยมันพุ่งมาแล้ว
ไม่น่าเลย
เฮียมันอยู่ชั้นล่าง
อุ้ยอุ้ยธนูด้วยบวกสอง
เฮียอย่าล้อ
โอ้โหย
เฮ้ย มันอยู่ไหนอะ
ซ้าย
อุ้ย
โอ้โหย
อุ้ยอะไรกินพี่อะ มันน่ะ เห็นตัวดึงไม่มีอะไรเลยทำไมมันเอ้า มีหมวกอะ
ได้อยู่ได้อยู่ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe สุดครับ